สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันหยุด ภารกิจก็เหมือนเดิมครับ อยู่ในแปลงอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบครับ มาสางใบให้เขาครับ สางใบ สางใบเก่าใบแก่ แล้วก็ต้องสางออกช่วยตกแต่งกอเขาครับ นี่ครับ เขาก็เจริญเติบโตไม่เท่ากัน ต้นพี่ที่เขาสมบูรณ์ เขาก็แตกกอลำสวยแล้วครับ นี่ก็กบดินเพิ่มช่วยเขา โตไม่ทันเขา ก็เลยทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็กบโคน ทำไปวันละเล็กละน้อยครับ ที่มีเวลา ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก นี่ก็มีเจ้าไก่ครับ หลังจากกบดิน เขาก็มาเขี่ย เป็นการพรวนดิน ช่วยพร้อมไปในตัว <laughs> เจ้าไก่ขนาดลำของเขาครับ ก็เท่ากระป๋องกาแฟแล้วครับ คนปลูกอ้อยก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดมาคุยนะครับ ก็มีแต่เรื่องอ้อยสายหวานนี่แหละครับ ที่ตัดหญ้าไปช่วงนี้หน้าฝนครับหญ้าก็ขึ้นเร็วมาก หญ้าก็ขึ้นเร็ว มันก็มีงานแบบนี้แหละครับ งานในไร่อ้อย ในสวนอ้อยคั้นน้ำ ตัดตัดลอกลอก ใส่ปุ๋ย นี่แหละครับ งานหลัก บริเวณนี้ก็คือมันจะเป็นริมคูน้ำครับผมก็ปลูกกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าแบบบ้านๆนี่แหละครับ กล้วยบ้าน ก็เพิ่งตัดปีไปเมื่อวาน ดูกล้วยไปด้วย จะได้ไม่เซ็ง นี่ครับ ก็เป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำก็ในแปลงนี้ก็น้ำไม่ท่วมครับก็ระบายแปลง ระบายน้ำได้ดี ถ่ายบรรยากาศให้ดู สายหวาน คนที่ชื่นชอบ จะเป็นมือใหม่ ครับ เอฟ ซี ก็ ดูกันไปนะครับดูไปเรื่อยๆครับนี่ลำเขา ถ้า คนที่มีสวน เป็นไอเป็นมีประสบการณ์แล้วก็ จะดูหรือจะผ่านหรือมีคำชี้แนะ ก็แนะนำมาได้ครับ ผมก็เป็นมือใหม่อยู่เพิ่งปลูกได้ ครบจะหนึ่งปีอ้าวน้องหนู น้องหนูมาทำลายอีกแล้วครับเนี่ยน้องหนู คงจะ ขยายปลูกต่อ แปลงนี้ก็จะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบ ส่วนมาก นี่ก็มีรังนกเข้ามา ปลูกแบบธรรมชาติครับ สงสัยเนี่ยลูกเขาก็ คงจะ ปีกกล้าขาแข็งก็คงจะบินหนีไปแล้ว <laughs> ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเช้า ก็จะมีข่าวเข้ามาแซม เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ครับก็ยังไม่ได้ดูแล ก็เพิ่งตัดหญ้าไปพร้อมๆกับแปลงอ้อยนี่แหละ นี่ก็ ไผ่บงหวาน เพชรน้ำผึ้งเบอร์สองครับก็ยังไม่ได้ มาตกแต่ง ทำความสะอาดกอให้เขา นี่ก็ปลูกเพิ่มครับ ปลูกเพิ่ม เป็นคลองแล้วก็เพิ่งมาลอก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองครับ โอ้หน่อเขาก็ โตแล้วนี่ ไม่ได้ตัด ไม่ได้ชิมเลย ก็เหมือนน้ำมะพร้าวก็เหมือนอ่า เหมือนมะพร้าวนะครับ รสชาติ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สอง ปลูกตามคันคูครับ คันคูริมนา หลังจากตัด สายน้ำผึ้งแดนใต้ครับ นี่ครับ ยังไม่ได้แตกหน่อเลย ปลูกตามคันนาครับ ตรงไหนว่าง ผมก็มาขุด ขยาย สายน้ำผึ้งแดนใต้เพิ่มครับผมก็ยังมีไม่กี่กอ ถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับลำที่เขาโตแล้ว นี่ก็คือสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ แท้ๆครับ ดูลำเขาจะมีแป้งครับมีแป้ง ตาเขาจะออกเล็กๆยังเป็นสีม่วงๆตาเล็กๆอยู่นะครับ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้ากอนี้มีห้าลำครับ ห้าลำขนาดลำเขาก็ ใช้ได้นะครับ เท่ากำกำมือพอดี ปลูกแซมในใบ ก็จะมีใบกล้วย แซมเข้ามาด้วย ปลูก ผสมผสานทั้งกล้วย ทั้งอ้อย นี่ก็ สุพรรณบุรีห้าสิบ สลับกับสายน้ำผึ้ง นี่ครับสายน้ำผึ้ง ก็จะมีแป้งมนๆดูตาเขาครับ ใบเขา จะไป หยิกตรงปลายหยิกปลายเขาเนี่ย จะต่างกับสุพรรณบุรีห้าสิบอยู่ครับสุพรรณบุรีห้าสิบใบเขาจะใหญ่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ